ເອົາຂອງຫຼິ້ນໄປນຳຕິ? ບໍ່ເອົາຂອງຫຼິ້ນໄປຫຼິ້ນ. ໂອ້ ມານັ່ງເຊົາເມື່ອຍ ມານັ່ງພັກຜ່ອນຢ່ອນอารมณ์สักหน่อยหนึ่ง. บรรยากาศร่มเย็นดีค่ะ พ่อกับลูกเล่นน้ำอยู่พุ้นนะ ได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเล หาดแสงจันทร์ สัญญาณดีอยู่บ่นี่ ระวังเด้อ ระวังเด้อ พอดกำลังหายไข้มาเล่นน้ำอีกแล้ว มานั่งเซาเมื่อย <laughs> นะ วันธรรมดาคนก็สิบ่หลายปานใด คันวันหยุดคนสิหลายอยู่ พี่พิมพ์ สวัสดีจ้า มานั่งเล่นอยู่หาดแสงจันทร์นี่ อยู่ทะเล อยู่บ้านหลายแฮง อันนี้ก็เลยออกมาซะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่พิมพ์ แม่นจ้ะ พุ้นพ่อกับลูกเพิ่นเล่นอยู่พุ้น น้องพอด น้องพอดกับพ่อ ทำธุระมาเลยมาแวะนั่งเซาเมื่อย <coughs> โอ้ ຖົງຢາງນ້ອງພອດປິວ. ຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດດອກ ເພາະວ່າເປັນວັນທຳມະດາ ຄັນເປັນວັນຢຸດຄົນຊິຫຼາຍ ເສົາອາທິດ. พี่มาศ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่มาศ พี่พิมพ์ ขอบคุณหลายๆ จ้า ໂອ້ຍ ຕາກໍເລີ່ມບໍ່ເຫັນຮຸ່ງແລ້ວລະ ມັນຟາງ. พี่มาศ สวัสดีนะคะ ສະບາຍດີບໍ່? ມານັ່ງຫຼິ້ນທະເລນຳກັນເດີ້. ມອງບໍ່ເຫັນເລີຍບັດນີ້. ນ້ອງທູນສາວລາວ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີເດີ້ຈ້ານ້ອງຫຼ້າ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຢ້ຽມຊົມ. ຂອບຄຸນພີ່ພິມ ພີ່ມາດ ແລະກະນ້ອງທູນສາວລາວເດີ້ຈ້າ ທີ່ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ພຸ້ນ ເຂົາຫຼິ້ນນ້ຳ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນນ້ຳ. ໄດ້ຍິນສຽງຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຄື້ນທະເລ? ນ້ອງທູນສາວລາວສະບາຍດີບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ? ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ເຂົ້າໄປຫາດົນເຕີບແລ້ວ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ເພາະວ່າມັນ ອັນສຽງລົມແດ່ ຄື້ນທະເລແດ່ <laughs> ຢ້ານໄດ້ຍິນບໍ່ຊັດ. ພີ່ພິມໃກ້ຊິຂຶ້ນຫຼືຍັງ? ບາງເທື່ອກະເຂົ້າໄປຫາບໍ່ທັນເດີ້ຈ້າພີ່ພິມເອີຍ. ອອນກະ ມື້ວານນີ້ກະໄປໂຮງບານ.
น้องทูนว่าจั่งใด สบายดีบ่ อ๋อ เอื้อยกะโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย ซ่อมมานี่ห้าครั้งแล้ว ซ่อมโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ พังจักว่าเท่าไหร่เทื่อแหละ ลูกดิ้นแน่ คันเพิ่นได้ดิ้น คันเพิ่นบ่ทันได้นอนก็บ่ได้จับดอกโทรศัพท์กะ เสียงชัดจ้า พี่มาดวะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ อันนี้กะโทรศัพท์นี่กะพังอะไรเป็นเดือนแหละ เพิ่งเอาไปซ่อมมาใหม่อีก หยุดแล้วหยุด หยุดแล้วหยุดอยู่ <laughs> บ่ได้ลงคลิปเป็นปกติแหม นี่ก็สิไล่มาอันนั้น ถ่ายคลิปนี่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย เปลี่ยนกันป่วยโทรศัพท์กับคน เบิ่งบรรยากาศ ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจ สิให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย ตากะ วิวสวยดีครับ แม่นจ้ะ ดนๆ ก็ไล่มาเทื่อเลยจ้ะ พี่พิมพ์ ออนก็บ่ได้มาเลยแหละ บ่แม่นว่าบ่ค่อยได้มาแหละ มันบ่มีเวลานะ พอน้องพอดก็เฮ็ดงาน ลาวก็บ่ได้หยุด อันนี้ขอหยุดเขาเจ้า ไปทำธุระมา กะซั้นก็บ่ได้หยุด ก็เลยมาแวะ วันธรรมดาบ่ค่อยมีคนปานใดหรอกจ้ะน้องดา คันวันหยุด วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยคนสิหลายเนาะ อันนี้คือวันธรรมดานี่ เขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเนาะ คันสิหลายก็ยามแลงเขาเจ้าเลิกงานแล้วเขาก็สิมานั่งเล่นเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่พิมพ์จ้า ที่ให้กำลังใจ มันก็เฒ่าแก่มาแล้วเนาะ โรค ปัวนี่หาย อันนั้นเข้ามา ปัวอันนี้หายแล้วก็อันใหม่มาเรื่อยๆ หั้นนะ จักสิอยู่รอดฮอดปีหรือบ่ ออนก็บ่ฮู้เจ้าของ เมื่อยใจยังวะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์เด้อจ้า 11 นาที 12 นาทีก็หลายเนาะจ้ะพี่พิมพ์เนาะ เอาส่ำนี้เนาะ สิพาย่างแป๊บนึง โอ้ย ถุงน้องพอดปิว เก็บถุงให้ดูก่อน ถุงใส่ของเด่นเพิ่น เจ้าของเพิ่นก็ยังไปเล่นน้ำนำพ่อเพิ่นอยู่ อันนี้ก็สิเป็นฮ่ม มีเปลมาผูกก็ผูกนอนได้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจเด้อจ้ะ พี่มาด พี่พิมพ์ น้องทูน ย่างแฮงก็บ่ไหล ย้านโทรศัพท์ปลิว เดี๋ยวคนดูสิเวียนหัว ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะ พี่พิมพ์ พี่มาด คันบ่เป็นแล้วก็คือสิบ่ฮู้ โอ้ย อันตราย อันตราย สิย่างให้เบิ่ง สิพาเบิ่งใกล้ๆ ได้ส่ำนี้เนาะ ย่างแฮงก็บ่ไหลแล้ว ย้านโทรศัพท์อันนี้ พุ่นน้องพอด น้องพอดกับพ่อเลยนะ อ๋อ มันกะ ทีแรกกะพี่มาดออนกะเจ็บกระเพาะ เจ็บกระเพาะแล้วก็พอซื้อยามากินแล้วก็หาย พอหายเจ็บกระเพาะแล้วก็มาปวดแอว พอปวดแอวซื้อยามากินก็หาย แล้วก็เป็นอันนี้ความดันขึ้นอีก มันหลายหลายอย่างพี่มาด หลายอย่างหลายสไตล์ เว้าอันนี้ให้เจ้าของว่าจะสิอยู่ฮอดถึงปีหรือบ่ล่ะ <laughs> บ่สบายเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็เป็นอยู่ พอรักษากับพอหายก็โรคอื่นมาอีก ขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะ ขอบคุณพี่พิมพ์ พี่พิมพ์สตอรี่ พี่พิมพ์กินแซ่บเนาะ เว้าถืกอยู่บ่พี่พิมพ์ แล้วก็ขอบคุณพี่มาศ แล้วก็น้องทูนสาวลาวเนาะ ที่เขามารับชมคลิป สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละ เพื่อพี่น้องเขาเข้ามาย้อนหลังให้เนาะ คลิปมันก็สิยาวเกินไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ออนก็สิลงไลฟ์แหละ ไลฟ์เอาส่ำนี้ก่อน <laughs> ขอบคุณพี่พิมพ์ ขอบคุณพี่มาศเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ออนก็สิขออนุญาตลงก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า เรา แม่นจ้ะ พี่มาศ ซื้อยามากินแล้วมันก็หาย แล้วก็อย่างอื่นมาแทนอีกอย่างนี้ พอปวดเอวใช่ไหม ก็ซื้อยาแก้ปวดอะไรมากินก็หาย จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายจ้า ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ